พามาดูสวนเล็กๆหลังบ้านค่ะ เราปลูกผักกินเองค่ะ ตอนนี้ก็เป็นกลางเดือนพฤษภาคม ก็เริ่มตื่นจากหน้าหนาวเนาะ ผักก็เริ่มเจริญเติบโตนะคะ ดอกไม้บางอย่างก็เริ่มบาน อากาศก็เริ่มดีขึ้น มีแสงแดดเพิ่มมากขึ้น วันนี้อากาศดีค่ะ มีแสงแดดค่ะ ตรงกลางนี้เป็นเรือนกระจกค่ะ แล้วก็ด้านขวามือเป็นเรือนเก็บอุปกรณ์ แล้วก็ปลูกทั้งผักแล้วก็ดอกไม้ผสมผสานกันค่ะ ริมรั้วก็มีปลูกผักในกระถางค่ะ มาตรงกลางนี้อันนี้เป็นกรีนเฮาส์ ด้านหน้าของกรีนเฮาส์เราก็ปลูกมะเขือเทศค่ะ ตรงนี้มีแสงแดดเยอะหน่อย อันนี้เราเพิ่งปลูกเมื่อเช้านี้เองค่ะ เป็นมะเขือเทศแบบพุ่ม เป็นเบบี้พลัมค่ะ ปลูกในถังน้ำพลาสติกเจาะรูด้านล่างนะคะ เขาก็เจริญเติบโตดีค่ะ ตรงนี้ก็เป็นมะเขือเทศทั้งหมดเลยค่ะ ดอกไม้เราก็ปลูกค่ะ อันนี้เป็นดอกเดซี่หรือดอกอาจิแรนธิมัมหรือดอกปารีสเดซี่ ตอนนี้กำลังบานเลยค่ะ มีสีสันที่สวยงามค่ะ ดอกกุหลาบก็เริ่มบานแล้วนะคะ ปีนี้เราปลูกกุหลาบหลายต้นค่ะ ก็มีหลายพันธุ์ค่ะ ก็เริ่มเจริญเติบโตค่ะ อันนี้เป็นดอกหอมหรือเรียกว่าเอาเลียมนะคะ พอเข้าบานมาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ดอกมีความสวยงามค่ะ แล้วก็สีสันสวยงาม แบบนี้ก็มีค่ะ ตรงนี้ก็เป็นอีกพันหนึ่ง ตอนเป็นดอกตูมก็จะเป็นแบบนี้นะคะ พอบานแล้วนะคะ เขาก็จะมี สีสันเป็นแบบนี้ค่ะ ดอกโต อันนี้เป็นแบบดอกโตเลยนะคะ เป็นดอกหอมค่ะ ปลูกเพื่อประดับค่ะ อันนี้ก็อีกดอกหนึ่งนะคะ อันนี้ก็โตแล้วก็สวยงามดีค่ะ ผักที่พอเก็บได้ตอนนี้ก็มีผักชีค่ะ เจริญเติบโตดีนะคะ เขาชอบอากาศเย็นค่ะ ตรงด้านข้างนี้ก็ปลูกผักชีมาก่อนเนาะ เราเก็บผักชีไปทั้งหมดแล้วนะคะ มุมขวามือเนาะ ตอนนี้ก็ปลูก ผักขึ้นช่ายค่ะ เรามีพื้นที่ไม่เยอะค่ะ ผักส่วนใหญ่ก็จะปลูกในกระถางค่ะ มาดูในกระถางนี้เนาะ อันนี้เป็นผักกวางตุ้งฮ่องเต้ค่ะ กระถางมีความกว้างความลึกประมาณครึ่งเมตรนะคะ เขาก็เจริญเติบโตดีค่ะ อันนี้ก็โตพอเก็บทานได้แล้วนะคะ ปลูกในกระถางก็สามารถปลูกผักกินได้ค่ะ อันนี้เป็นกวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ ผักที่ปลูกง่ายนะคะ อันนี้ก็เก็บทานได้เนาะ แล้วก็ใกล้ๆนี้ อันนี้เป็นผักสลัดค่ะ อันนี้เป็นผักสลัดคอส ก็เริ่มเก็บมาทานได้แล้วค่ะ แล้วก็ปลูกไว้ 2-3 กระถางค่ะ อันนี้เป็นผักชีที่เราปลูกในกระถางค่ะ อันนี้ก็พร้อมเก็บมาทานได้แล้วนะคะ จะปล่อยให้เขามีดอกเก็บเมล็ดทานก็ได้นะคะ อันนี้เป็นกรีนเฮาส์ค่ะ ส่วนมากตอนนี้ก็เพาะกล้าผักกล้าดอกไม้ค่ะ ตรงริมรั้วนะคะ ด้านหลังของกรีนเฮาส์เนาะ เราก็ ปลูกมันฝรั่งค่ะ อันนี้เราปลูกในถุงพลาสติกค่ะ อันนี้เป็นดอกหอมอีกพันหนึ่งนะคะ เขาก็มีความสวยงามดีค่ะ เดี๋ยวพามาดูใน greenhouse ค่ะ อาจจะรกหน่อยนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ ช่วงนี้ยุ่งค่ะ อยาก greenhouse ค่ะ พามาดูด้านในค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นกล้าผักเนาะ อันนี้ก็เป็นกล้ามะเขือเทศค่ะ โตขึ้นเยอะเลยนะคะ อากาศก็ ปีนี้ค่อนข้างจะหนาวแล้วก็เปียกเนาะ กล้าผักก็ยังไม่ได้เอาออกไปปลูกทั้งหมดเลยนะคะ บางส่วนก็ยังอยู่ใน greenhouse ค่ะ อันนี้ก็เป็น กล้ากะหล่ำดอกนะคะ ก็เริ่มโตเนาะ แล้วก็เป็น อันนี้เป็นดอกไม้ค่ะ เป็นกล้าดอกคอสมอส ถ้าเราเด็ดยอดข้างบนสุดก็จะดีนะคะ ก็จะทำให้มีพุ่มสวยนะ ก็จะแตกกิ่งก้านสาขา มียอดใหม่ออกมาด้านข้างนี้แล้วนะคะ อันนี้เป็นกล้าพวกแตงนะคะ คล้ายๆแตงสุกินีเนาะ เป็นอีกพันธุ์หนึ่งที่เรียกว่าทรอมโบชิโน รูปร่างเขาจะคล้ายกับทรอมโบนค่ะ แล้วก็มีกล้าพริกนะคะ กล้าดอกคอสมอส กล้าดอกดาวเรืองฝรั่งเศส ข้างบนก็เป็น อันนี้เป็น กล้าพริกหวานค่ะ โตเยอะเลยเนาะ ก็รอให้อากาศดีนะคะ จะได้เอาไปปลูกข้างนอกเนาะ ตามชั้นนี้ก็มีกล้าผักค่ะ ด้านล่างก็มีกล้าผัก อันนี้ก็เป็นกล้า กระหล่ำดอกเนาะ แล้วก็ด้านข้างนี้ อันนี้เป็นกล้าเคลนะคะ หรือคะน้าใบหยิก เราเพาะเมล็ดเองค่ะ แล้วก็อันนี้เป็น กล้าดอกแอสเตอร์ อันนี้เป็นกล้าฝ้าย อันนี้ก็เป็นกล้าเคลหรือคะน้าใบหยิกค่ะ เราแยกมาใส่ในกระถางเดี่ยวๆนะคะ ก็จะได้เจริญเติบโตดีนะคะ ตรงด้านแถวนี้ก็เป็นกล้าผักกล้าดอกไม้ค่ะ อันนี้ก็เป็น กล้าดอกรักเร่ซื้อหัวมาเพาะเนาะ ก็รอให้อากาศอุ่นจะได้ไปปลูกข้างนอกกันนะคะ หันมาทางนี้ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นดอกไม้ค่ะ เพาะมานานนะคะ ดอกออกมาแล้วนะคะ อันนี้เป็นดอกดาวเรืองฝรั่งเศส เป็นกล้าดอกที่เราเพาะนะคะ แล้วก็แยกมาใส่ในถาดหลุม หนึ่งหลุมก็หนึ่งต้น แบบนี้นะคะ เขาก็เจริญเติบโตดี เวลาเราเอาไปปลูกเนี่ยเขาก็จะโตไวค่ะ ไม่รบกวนราก อันนี้ดอกออกมาแล้วค่ะ ดอกมีความสวยงามค่ะ นี่ค่ะ ถัดมาอันนี้เป็นต้นหอมที่เราเพาะจากเมล็ดค่ะ จะใช้ระยะเวลานานหน่อยเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นพริกค่ะ พริกเม็ดเล็ก ต้นพริกนี้นะคะ ถ้าเราเด็ดยอดข้างบนสุดออก ให้ดูกระถางนี้เนาะ ถ้าเราเด็ดยอดข้างบนสุดออกเนี่ย เขาก็จะแตกกิ่งก้านสาขาออกมา เห็นไหมคะ ยอดออกมาเยอะเลย ก็จะทำให้พริกของเราดกค่ะ มีพุ่มสวย อันนี้เราเด็ดไปประมาณได้2อาทิตย์นะคะ ก็เริ่มแตกยอดแล้วค่ะ อันนี้เป็นพริกที่เราปลูกมาหลายปีแล้วค่ะ แล้วก็ชอบรสชาตินะคะ คล้ายกับพริกไทย เขามีชื่อว่าอาปาชีหรืออาปาเช่เนาะ ด้านล่างก็ยังมีนะคะ ไม่ค่อยมีที่เนาะ ส่วนมากก็มีกล้าผักกล้าดอกไม้ อันนี้ก็เป็นกล้าดอกรักเร่ แล้วก็มีกล้าดอกแอสเตอร์อยู่ด้านล่างนี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นกล้าดอกแอสเตอร์ที่เราได้ย้ายมาใส่ในถาดหลุมเนาะ ก็รอปลูกค่ะ กล้าผักก็เยอะเลยค่ะ มาตรงนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นหอมที่เราเพาะจากเมล็ดนะคะ อันนี้ก็เป็นกล้าพริก กล้าเคลหรือคะน้าใบหยิก ก็แยกไว้เยอะเลยค่ะ ตรงมุมนี้เป็นต้นกล้วยค่ะ อันนี้เราปลูกมาหลายปีค่ะ พอดีในช่วงหน้าหนาวเนี่ยไม่ได้เอาอะไรคลุมไว้เนาะ เขาก็ข้างบนเขาก็จะเน่านะคะ แต่ว่าโชคดีด้านล่างเขาก็มีหน่อใหม่ออกมา ตอนนี้ก็มีเห็นชัดๆก็มีอยู่3หน่อนะคะ หน่อกล้วยเนาะ พันธุ์นี้เขาชื่อว่ามุสาบาสจูค่ะ เราปลูกเพื่อเอาใบเนาะ หรือปลูกเพื่อประดับนะคะ เอาใบมาห่ออาหารก็ได้ ช่วงนี้ดอกกุหลาบเจริญเติบโตดีค่ะ อันนี้เป็นกิ่งปักชำที่เราทำมา 3-4 ปีนะคะ เป็นกุหลาบฟรีๆเนาะ ปีนี้เนี่ยพุ่มใหญ่เลยค่ะ แล้วก็จะมีดอกออกมาหลายดอกเลยนะคะ ก็มียอดออกมาเยอะเลยค่ะ มาดูไกลๆจะเห็นชัดเจนกว่านะคะ มีพุ่มสวยค่ะ อันนี้เป็นกุหลาบฟรีๆค่ะ ตรงนี้เป็นต้นไผ่ค่ะ แล้วก็ปลูกมาหลายปีแล้วนะคะ ปลูกไว้เป็นเพื่อประดับเนาะ แล้วก็สามารถนำมาทำค้างผักก็ได้นะคะ สีสันเขาก็มีสีสันที่สวยงามนะคะ สีทองเนาะ แล้วก็ตรงด้านข้างๆของไม้ไผ่ อันนี้เราปลูกดอกลิลลี่ค่ะ ปลูกในกระถางปลูกง่ายๆนะคะ ก็ดอกลิลลี่ตอนนี้ก็เริ่มมีดอกตูมออกมาแล้วค่ะ อันนี้เป็นดอกทิวลิปค่ะ และปลูกหลายกระถางค่ะ ตอนกลางเดือนพฤษภาคมที่เหลืออยู่ที่บ้านอยู่ตอนนี้นะคะ ก็เหลืออยู่กระถางเดียวนะคะ ดอกเขามีความสวยงามดีค่ะ ตรงริมกำแพงนี้เราก็มีกล้าผักกล้าดอกไม้ค่ะ อันนี้เอาออกมาจากกรีนเฮาส์เนาะ กรีนเฮาส์เต็มไม่มีที่แล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นกล้ามะเขือเทศโตเยอะเลยค่ะ แล้วก็เป็นกล้าดอกแอสเตอร์ อันนี้เป็นมะเขือม่วงลูกโตค่ะ อันนี้ก็เป็นดอกแอสเตอร์ค่ะ เราชอบทั้งผักแล้วก็ดอกไม้ค่ะ ตรงนี้เป็นต้นบลูเบอรี่ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังออกดอกแล้วก็ติดผลค่ะ ดอกบลูเบอรี่ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ ดอกสีขาว หลังจากที่เพิ่งผสมเกสรแล้วนะคะ เขาก็จะมีผลบลูเบอรี่เนาะ ก็เป็นผลสีเขียวเล็กๆค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็เริ่มมีผลแล้วนะคะ อันนี้ก็ปลูกมาหลายปีแล้วค่ะ ส่วนเล็กๆของเราก็จะมีประมาณนี้นะคะ อันนี้มาดูอีกมุมหนึ่งเนาะ อันนี้เป็นเรือนเก็บอุปกรณ์นะคะ แล้วก็มากรีนเฮาส์ค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่มาชมคลิป ขอบคุณค่ะ โอกาสหน้าจะมาอัปเดตใหม่นะคะ